ซื้อสลากออมสินพิเศษ สอง ปีนะครับ สี่ล้านบาท การันตีถูกรางวัลทุกงวด แล้วก็รวมผลตอบแทนนะครับ อัตราดอกเบี้ยที่จะได้รับนะครับ บวกรางวัลขั้นต่ำนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย บาท คือได้แน่นอนตัวเลขนี้นะครับ ไม่มีทางจะไม่ได้ นอกจากนะครับ ถ้ามีการซื้อเพิ่มขึ้นนะครับ หรือซื้อแบบกระโดดไปกระโดดมาไม่ได้ซื้อเรียง มันก็มีโอกาสที่จะไม่ได้ ถูกทุกงวดแบบตรงเป๊ะนะครับ แต่เนี้ยคือถ้าซื้อเรียงกันยังไงก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็นะครับ ยังมีโอกาสถูกรางวัลอื่นๆ โดยเฉพาะรางวัลที่หนึ่ง สามสิบ ล้านบาทอีกด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย เดี๋ยวไปดูกัน หลักเกณฑ์นะครับ ระยะเวลาการฝากตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ สำหรับงวดใหม่นะ ผู้มีสิทธิ์นะครับ บุคคลธรรมดาอายุตั้งแต่ สิบห้า ปีบริบูรณ์ขึ้นไป อายุสลาก สอง ปี สิทธิ์ถูกรางวัล ยี่สิบสี่ ครั้งด้วยกันนะครับ หน่วยละ หนึ่งร้อย บาท อัตราดอกเบี้ยนะครับ ฝากครบ สอง ปีได้ดอกเบี้ย หนึ่ง บาทต่อหน่วยนะครับ ร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อปี อัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขการฝาก หนึ่ง ฝากไม่ครบ หก เดือน หักส่วนลด สอง บาทนะครับ ต่อหน่วย สอง ฝากไม่ครบ สอง ปี ไม่ได้รับอัตราดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นนะครับ ใครตั้งใจจะฝากก็ฝากให้ครบ สอง ปีนะครับ ระยะเวลาการจ่ายดอกเบี้ย จ่ายดอกเบี้ยเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝาก โดยโอนเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอน การออกรางวัลนะครับ ออกรางวัลทุกวันที่หนึ่งของเดือน ยกเว้นเดือนมกราคมและพฤษภาคมจะออกรางวัลวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม และ สอง พฤษภาคม สองห้า ของทุก ปีนะครับ หยุดจำหน่ายในวันที่ออกรางวัลนะครับ การรับรางวัลโอนเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับ ในวันถัดไปหลังวันออกรางวัล การรับเงินนะครับ โอนเงิน รางวัลเข้าบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับ ในวันถัดไปหลังวันออกรางวัล เงื่อนไขหลักนะครับ หากหนึ่งหากประสงค์ถอนสลากฉบับที่ถูกรางวัลก็ควรที่จะดำเนินการนะครับ หลังวันที่ออกรางวัลแล้ว เพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการรับเงินรางวัล สอง ผู้ฝากต้องมีบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนสำหรับการโอนเงินต้นและดอกเบี้ยเมื่อสลากครบอายุ และเงินรางวัลเข้าบัญชีเงินฝากนะครับ สาม ต้องสมัครใช้บริการ My อ่า Mobile Banking นะครับ หรือแอป MyMo สามารถทำรายการฝากถอนนะครับ ผ่านบริการ Mobile Banking MyMo ได้นะครับ สี่ ไม่รับฝากบัญชีร่วมหรือบัญชีเพื่อประโยชน์ของผู้เยาว์ ห้า ไม่สามารถใช้เป็นหลักทรัพย์กู้เงินธนาคารออมสินหลักทรัพย์ประกันผู้ต้องหาในชั้นสอบสวนของตำรวจนะครับ อัยการและประกันตัวในจำเลยในชั้นศาลหรือหลักประกันการออกหนังสือค้ำประกัน สลากครบอายุนะครับ โอนเงินสลากครบอายุเข้าบัญชีเงินฝากประเภทเผื่อเรียกที่เป็นบัญชีคู่โอนนะครับ เงินรางวัลนะครับ รางวัลที่หนึ่งจำนวน ครั้งที่ออกรางวัลคือหนึ่งครั้ง รางวัลละ สามสิบ ล้านบาท รางวัลที่สองจำนวนครั้งที่ออกรางวัลคือหนึ่งครั้งนะครับ รางวัลละหนึ่งล้านบาท รางวัลที่สามจำนวนครั้งที่ออกรางวัลห้าครั้ง รางวัลละ หนึ่งหมื่น บาท รางวัลที่สี่จำนวนครั้งที่ออกรางวัลสิบครั้ง รางวัลละ สามพัน บาท รางวัลที่ห้าจำนวนครั้งที่ออกรางวัลสิบห้าครั้ง รางวัลละ หนึ่งพัน บาท รางวัลเลขท้ายสี่ตัวจำนวนครั้งที่ออกรางวัลหนึ่งครั้ง รางวัลละ แปดร้อย บาท กำหนดงวดและหมวดอักษรเฉพาะรางวัลที่หนึ่งและรางวัลที่สองเท่านั้นนะครับระยะเวลาการฝากฝาก สอง ปีนะครับ ดอกเบี้ย หนึ่ง บาทต่อหน่วยนะครับ อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ถอนคืนจะได้ หนึ่งร้อยหนึ่ง บาทนะครับ การออกรางวัลธนาคารออมสินจะทำการออกรางวัลสลากออมสินพิเศษ สอง ปี ณ ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ทุกวันที่หนึ่งของเดือน โดยทำการถ่ายทอดนะครับ ผ่าน Facebook Live นะครับ หรือ เก้า เอ่อ Facebook Live เก้า เอ็ม ซี โอ ที นะครับ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีนั่นเองนะครับ ซื้อสลากออมสินพิเศษ สอง ปี สี่ ล้านบาทจะได้รับ สี่หมื่น หน่วย สี่หมื่น หน่วยนั้น จะการันตีถูกรางวัลเลขท้าย สี่ ตัวเลขละ แปดร้อย บาทจำนวนทั้งหมด สี่ หมายเลข แปดร้อย คูณ สี่ ก็ สามพันสองร้อย บาทนะครับ ต่องวดนะ สามพันสองร้อย บาทต่องวดคูณ ยี่สิบสี่ งวดก็ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนั่นเอง ครบกำหนดจะขายได้หน่วยละ หนึ่งร้อยหนึ่ง บาท คูณ สี่หมื่น หน่วย เท่ากับ สี่ล้านสี่หมื่น บาท ถูกรางวัลทุกงวดการันตีนะครับ งวดละ สามพันสองร้อย บาท คูณ ยี่สิบสี่ งวดก็ เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนั่นเอง สี่ล้านสี่หมื่น บาท บวก เจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อย บาท เป็น สามล้านแปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาทนะครับ รับไปเต็มๆ ไม่ต้องแบ่งใครเน้นๆเลยนะครับ เอ่อ สี่ล้านนะ เท่ากับ สี่ล้านแปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย บาท อันนี้ตัวเลข อันนี้ขอแก้นิดนึงนะครับ เป็น สี่ ล้าน อ่า รับไปเลยนะครับ ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้การซื้อสลากออมสินพิเศษนะครับ หรือสลากต่างๆเนี่ยข้อดีของตัวสลากก็คือ หนึ่ง เงินต้นไม่หายแถมได้อัตราดอกเบี้ย สาม นะครับ ได้ลุ้นรางวัลและมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะมีบางช่วงที่มีรางวัลที่เพิ่มขึ้นจากรางวัลเดิมนะ อันเนี้ยรางวัลใหญ่ สามสิบ ล้านบาทนะครับ ไอในอนาคตมันจะมีเพิ่มขึ้นนะ มีโอกาสถูกรางวัลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ลองดูนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ หนึ่ง ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับ และหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการ และแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับ แล้วก็ สอง ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาด หรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับ รูต่างๆนะครับ แล้วก็ สาม ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ สาม นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมา เพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับ ส่งมาหลอกล่อแล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคารอย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ สี่ นะครับ เอ่อ ห้า นะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับ ไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับ ให้ช่วยทำรายการให้ เพราะนั้นต้องระมัดระวังถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับ คนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ หก นะครับ ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาด เพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ เจ็ด นะครับ ตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับ และเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆสามเดือนนะครับ และใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้โมบายแบงกิ้งได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมาก เพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับ ใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับ หรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะ เขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้าย แล้วก็ไปทำ ไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลัง เพราะนั้นระมัดระวังนะ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับ เพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับ จำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชัวร์อย่าให้ใครเด็ดขาด เพราะอาจจะถูกนำไปใช้ทำในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับ เพราะนั้นให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นหากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอเช่น ข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิด เลขบัญชีธนาคาร ข้อมูลบัตรเครดิตนะครับ บัตรเดบิตต่างๆ เพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วก็ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆ เช่นรหัสผ่านอันนี้ไม่ควรให้ โอ ที พี ไม่ควรให้ รหัส เอ ที เอ็ม ห้ามให้เด็ดขาดนะครับใครสงสัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ผ่าน หนึ่งสองหนึ่งสาม